ใหญ่มองที่จอ
มาเลยพี่กินส้มตำลูกสาวพี่ไหนอะ
อ่ะเชิญ
มาเร็วมาเข้ามา
เชิญคุณมังกรกินเลยครับ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
กินข้างหลังไปแล้วโอ้โห ชิมไก่ชิ้นหนึ่งนะ
เอาชิมชิมชิม ชิมเลยค่ะ
แม่ตีถูก
ไหนมังกร birthday พี่แทนหรือยัง
birthday พี่ยังครับ Happy birthday to you
ถูเอาถูถูแล้ว
มังกรสนุกใหญ่เลยวันเกิดพี่แทน มีก๋วยเตี๋ยวนะ มีก๋วยเตี๋ยวไหมยายพี่อ้อยก๋วยเตี๋ยวไหมเส้นไรเนี่ยเดี๋ยวลวกเด็กน้อยมันก็จะกินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่ พี่น้องสั่งแล้วบะหมี่แห้ง <laughs> มาพี่อุ้ดมา
ไหนเด็กอ่ะ
กำลังเปิดเพลงกันอยู่เปิดเพลงเปิดเพลง
ไก่อ่ะ
กินเลยจ้ะกินเลย
ว่า
พี่อุ้ดเอาก๋วยเตี๋ยวไหม
เกิดอะไรขึ้นกับน้ำฉันเพิ่งทำมาใหม่
อะไรลูก
ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นไข่เหรอ
ไม่ไหว
แก้วมันมันหรือเปล่าไม่ใช่อะไรมังกรมันทำอะไรของเขาอ่ะ เททิ้งไปลูกมา เทมะนาวใส่หรือเปล่า
มังกรบีบมะนาวใส่
เฮ้ยน้ำแดงโซดา
เพิ่งเปลี่ยนแก้วใหม่เมื่อกี้ไม่ได้น้ำแดงโซดาธรรมดา
ไกลๆก็เลย
แดงมะนาว มังกรบีบมะนาวใส่เหรอ มังกรก็เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรกับแก้วเจ๊มากหรือเปล่า สองรอบสองแก้วเออ
ไม่เป็นโรคอ่ะ ต้องไปนั่งเฝ้าแก้วดีนะ
ไปล้างแก้วดิ
ถือแก้ว